สวัสดีน้องๆชั้นป .2 ทุกคนนะครับ คุณครูวิทยาบุรดีครับ กับบทที่ 4 เรื่อง numbers numbers คือตัวเลขครับ เรามาดูกันว่าตัวเลขมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างนะครับ ก่อนหน้านั้นก็โอเค วันนี้คือ Monday 20 September 2021 วันจันทร์ที่ 20 กันยายน ปี 2021 ครับ ตัวเลขเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหลาย ๆ อย่างเลยในชีวิตประจำวันของเราครับ คุณครูขอยกตัวอย่างตามนี้นะครับ โอเค อันนี้คือ birthday cake a birthday cake ตัวอักษรเขียนว่า happy birthday มันเกี่ยวข้องกับอายุของเรานั่นเอง ต่อไปเป็นรูปโทรศัพท์ครับ มันเกี่ยวข้องตัวเลขมาเกี่ยวข้องในเรื่องของเบอร์โทร โอเค ภาพต่อไปเป็นเรื่องของนาฬิกา ตัวเลขก็มาเกี่ยวข้องกับการบอกเวลานั่นเองว่ากี่โมงกี่โมง ต่อไปนักเรียนเห็นตัวอย่างเป็นขีดสัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นการบอกจำนวนของคำนามที่เราต้องการจะทราบ คำนามคือสิ่งที่นับได้ โอเค ฟังอีกครั้งนะครับ คำนามก็คือสิ่งที่นับได้ และก็นับไม่ได้ด้วยเช่นกัน สิ่งที่นับได้ก็เช่น ปากกา ดินสอ ยางลบต้นไม้หลอดไฟ เก้าอี้ โต๊ะ โรงเรียน อาคาร บ้าน คน อันนี้คือนับได้ แต่ถ้านับไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นเช่น ท้องฟ้า อากาศ ดิน แร่ธาตุ นี่คือคำนามครับ ต่อไปตัวเลขมาเกี่ยวข้องกับที่อยู่ครับ ที่อยู่ในที่นี้มี 2 ส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือบ้านเลขที่ตรงนี้นะครับ บ้านเลขที่ตัวอย่างนี้คือ 1 2 3 4 อีกอย่างหนึ่งคือมาเกี่ยวข้องกับรหัสไปรษณีย์ครับ รหัสไปรษณีย์ในที่นี้คือ 9430 แล้วก็ 1 เกี่ยวข้องกับที่อยู่นะ สุดท้ายคุณครูยกตัวอย่างมาตัวเลขมาเกี่ยวข้องกับราคาครับ ราคาเนี่ยมันหมายถึงราคาสินค้า หรือราคาสิ่งของที่เราต้องการซื้อนะครับ คุณครูแนะนำว่าถ้าน้องๆไปเซเว่นหรือว่าไปห้างสรรพสินค้า แล้วน้องๆเจอสินค้าที่มีป้ายราคาบอกอยู่เนี่ย ให้น้องๆพยายามนึกเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้เกิดความเคยชินนะครับว่า เอ้ย เราสามารถบอกราคาได้นะว่าตอนว่าราคา 2 หลักเนี่ยพูดยังไง ราคา 3 หลักพูดอย่างไร หรือราคา 4 หลักพูดอย่างไร โอเค ตามภาพนี้ครับ Happy birthday เป็นการบอกอายุครับ I am 7 years old. I am 7 years old. เราอายุ 7 ขวบ เราอายุ 7 ปี โอเค ต่อไปครับ มาเกี่ยวข้องเรื่องของโทรศัพท์ครับ My phone number is 061 345 7644. โอเค ภาพนี้เป็นภาพนาฬิกาครับ คุณครูเอานาฬิกามาบอกเวลาตรงนี้ครับ It's 10:10 a.m. เฮ้ย มี AM เข้ามาด้วยนักเรียน It's 10:10 a.m. การใช้ AM มาเขียนมาวางไว้หลังเวลาเนี่ย AM หมายถึงเวลาตั้งแต่เที่ยงหลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน คิดตามคุณครูนะครับ หลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันเนี่ย คุณครูเชื่อว่าช่วงเที่ยงคืนเนี่ยทุกคนต้องกำลังหลับอยู่แน่นอนเลย เพราะว่าพวกเราอาจจะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำใช่ไหมครับ ทีนี้ในการบอกเวลาเนี่ยเลือกใช้ AM หรือ PM เนี่ยจะเป็นการแบ่งเวลาอย่างชัดเจนเลย PM หมายถึงเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน น้องๆคิดตามนะครับ หลังเที่ยงวันก็คือตอนเที่ยงอ่ะแหละ ถ้าเราต้องการบอกเวลาเนี่ย เราเอาตัว PM เนี่ยมาเขียนไว้ด้านหลัง ตามตัวอย่างข้างบนนะ It's 2:10 p.m. อีกครั้งหนึ่งครับ It's 2:10 p.m. ตามเวลาเนี่ยมันหมายถึงเวลาบ่าย2 10 นาที หมายถึงตอนบ่ายนะครับ บ่าย2 10 นาที เพราะว่ามี PM มาเขียนไว้ด้านหลัง แต่สมมุติว่าถ้าไม่มี PM ถ้าลักษณะนี้ไม่มี PM เนี่ย เราจะไม่สามารถบอกระยะบอกเวลาได้เลยว่ามันเป็นช่วงบ่ายสองในช่วงบ่าย หรือเป็นช่วงตีสองในช่วงกลางคืนที่พวกเรากำลังหลับ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการสับสนเรื่องของเวลาเนี่ย คนวิชาในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ จะมีการเขียน AM แล้วก็ PM เอาไว้หลังเวลาที่เราต้องการจะบอกนะครับ โอเค ต่อไปเป็นตัวเลขมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนวน คุณครูยกตัวอย่างจำนวนเนี่ยเกี่ยวกับ family เป็นกับ family members สมาชิกในครอบครัวครับ ตามประโยคนี้ตามภาพนี้เขียนว่า There are six people in this family อีกครั้งหนึ่งครับ There are six people in this family. ครอบครัวนี้มี 6 คน มีเนี่ยก็คือคำว่า there are there are แปลรวมกันนะครับ แปลว่ามี 6 คนในครอบครัวนี้ตามภาพเลย โอเค ภาพนี้ครับ จดหมาย ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีโทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสาร ต้องการจะโทรหาหรือธุระอะไรนะครับ เราก็สามารถใช้โทรศัพท์ได้อย่าง ทันท่วงทีเลย มีก็โทรกดเบอร์แล้วก็โทรได้เลย แต่ในทางลักษณะนะครับ ในการส่งเอกสารเนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้จดหมาย อยู่อีก ถึงแม้ว่าโลกจะมาถึงปัจจุบันนี้แล้วนะครับ วิธีการส่งข้อมูลหรือว่าส่งข่าวสารเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้จดหมายอยู่ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ตัวอย่างเนี่ยในตัวเลขมาเกี่ยวข้องกับที่อยู่ก็คือ บ้านเลขที่ครับ อาจจะเป็นบ้านเลขที่ของบ้านนักเรียน บ้านเลขที่ของโรงเรียน หรือเป็นเลขที่ของ ที่ตั้งของบริษัทหรืออาคารต่างๆนะครับ ภาพนี้ครับ เป็นการเขียนบอกที่อยู่ของบ้าน The Jones Family The Jones Family ครอบครัวของคุณโจน ไม่ใช่ครอบครัวของโจรธรรมดานะ เป็นครอบครัวของคุณโจนครับ โอเค บ้านเลขที่ของคุณโจรคือ 1 2 3 4 แล้วก็ตามด้วยรายละเอียด เช่นอยู่บนถนนอะไร ตำบลอะไร อำเภออะไร แบบนี้ครับ โอเค ต่อไป มาเกี่ยวข้องอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของรหัสไปรษณีย์ครับ รหัสไปรษณีย์เนี่ยเราก็จะอ่านลักษณะทีละตัวเหมือนกับบ้านเลขที่เลยครับ เราอ่านว่า 94301 ต่อไปมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาสินค้าครับ คุณครูยกตัวอย่างสินค้าชนิดนี้เป็นผงซักฟอกโอโม ราคาทั้งหมด 99 บาทครับ คุณครูก็เลยเขียนว่า it's 99 บาท อีกครั้งนึงครับ it's 99 บาท หน้านี้ครับ หน้า 66 คุณครูวงกลมเอาไว้เฉพาะ คำที่ขึ้นต้นของ ตัวคำอ่านของเลขต่างๆครับ โอเค ภาพแรกอันแรกเราไปดูอันแรกนะครับ อันนี้คือ one one ถ้าเราดูตามตัวเนี่ย ภาพนี้คำนี้นะครับคำว่า one เนี่ยมันมาจากภาษาฝรั่งเศส เดี๋ยวคุณครูค่อยอธิบายตอนหลังนะครับ คือถ้านักเรียนดูตามตัวเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกับคำ phonics หรือคำเทียบเสียงที่เราเคยรู้จักกัน คำที่หนึ่งเนี่ยยกเว้นเอาไว้นะครับ หมายถึงว่าให้เรารู้ว่า O N E เนี่ยคือ 1 ครับ ไปคำตัวนี้ครับ T T T คือ two T T T two 2 ครับ ต่อไป the T H อยู่ด้วยกันครับ ออกเสียง the the three 3 ครับ ต่อไป f Four 4ครับ ต่อไป f เหมือนกัน f five 5ครับ ต่อไป s six 6ครับ ต่อไปคำต่อไปครับ s seven 7ครับ a eight 8ครับ n nine 9ครับ และก็ t 10 10ครับ One two three four five six seven eight nine ten เรายังมีอีกตัวหนึ่งครับ คือตัวนี้ครับ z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 ero คือเลข0ครับ z zero คือเลข0ในที่นี้ครับคำว่าเลข0เนี่ยเราจะมีวิธีพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ o เพราะว่าเลข0เนี่ยมันจะเหมือนกับตัว o ในภาษาอังกฤษไงครับ ไม่ผิดเลยที่เราจะอ่านเลขบางอย่างเนี่ยเป็นที่แทนที่จะออกเสียงว่า zero เราออกเสียงว่าเป็น o ได้ดูตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวอย่างที่อยู่ในเลขเบอร์โทรศัพท์ บางทีเราอาจจะออกเสียงได้ว่า 061 345 7644 O พูดได้นะครับบางและถ้าพูดว่า zero ก็ได้เหมือนกัน โอเค มาถึงหน้านี้ครับ เป็นการฝึกว่าให้เรารู้จักการเติมตัวอักษรให้เต็มคำนั่นเอง แต่ก่อนจะเติมตัวอักษรให้เต็มคำครับ คุณครูจะลองให้นักเรียนเนี่ยให้น้องๆเนี่ยลองฝึกตามคุณครูก่อนนะครับ เราจะไม่เรียงลำดับ 1 2 3 4 5 นะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในหน้านำเสนอตรงนี้คือเป็นคำอ่านของเป็นตัวหนังสือคำอ่านของตั้งแต่เลข 0 จนถึงเลข 10 เลย เพราะฉะนั้นก็จะมี 11 คำนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มีทั้งหมด 11 คำครับ คำแรกตัวนี้ครับ F I F F F I F I มันน่าจะมาจากคำว่า five ก็คือ 5 S I I ตัวนี้ไม่ได้ทำไม่น่า I ตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็นเสียงสระอี เพราะฉะนั้น S คือ s s i คำนี้ก็น่าจะเป็นคำว่า six ก็คือ 6 ต่อไป F O F O four four คือเลข 4 ไปคำนี้ครับ ตัว Z Z Z zero ก็คือ 0 ต่อไป ter ter ตัว T อยู่กับตัว W ครับ ter เป็น two two ก็คือ 2 ครับ n I N I nine ก็คือ 9 A eight 8 ครับ the three 3 ครับ C อันนี้คือได้ไหมครับ C คือ C seven คำข้างบนครับ O one one คือ 1 ครับ แล้วก็ T T คือ ten ten ก็คือ 10 โอเค ตามภาพนี้คือคำตอบนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คำนี้คือ five f five s six f four z zero t two n nine a eight one th three s seven t 10 หน้านี้คือหน้าที่ 67 ครับ คุณครูเคยอธิบายไปรอบนึงแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับ คุณครูจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่ง Hi Sam Happy birthday Hello Jenny Thanks สองคนนี้พูดคุยกัน วันเกิดของใครครับ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ลองดูนะครับ คำพูดว่า Happy birthday ออกมาจากผู้หญิงคนนี้ เขาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะ คำตอบก็คือเป็นวันเกิดของผู้ชายคนนี้ครับ ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า thanks ขอบคุณครับ thanks ขอบคุณครับ มันก็จะมีความหมายเดียวกับคำว่า thank you โอเค ต่อไปครับ เขาพูดกันต่อว่า are you eight เฮ้ย เธออายุ8ขวบแล้วเหรอ เขาบอก no I'm not เปล่าเลยนะ ไม่ใช่เลย ผู้หญิงคนนี้ก็ถามต่อว่า how old are you How old are you แล้วคุณอายุเท่าไหร่ล่ะเนี่ย เขาก็บอกว่า I am seven I am seven เฮ้ย ผม7ปี ผม7ขวบเอง โอเค แล้วเขาคนนี้ก็มาเจอกับภาพเซอร์ไพรส์ครับ Surprise คนนี้บอก surprise Come in เข้ามาเลย This is for you This is for you ทุกคนพูดร่วมกัน เฮ้ย เค้กเนี้ยมันให้คุณเลยนะ ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า ว้าว เป็นคำอุทานนะครับ คำอุทานเนี่ยจะมีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ข้างหลังคำเหล่านั้น น้องๆภาพนี้คือหน้าที่ 68 ครับ เราจะมีภาพเกี่ยวกับโต๊ะอาหารในการเลี้ยงวันเกิดนะ เพราะว่ามีคำว่า Happy birthday น้องดูคำนี้นะครับ มีคำว่ามีตัว H A P P Y B I R T H D A Y Happy birthday สุขสันต์วันเกิดครับ แล้วเขาก็จะมี popcorn มีแซนด์วิช มีเฟรนช์ฟรายส์มี soda pop แล้วก็มี gift gift คือของขวัญ ของขวัญมอบให้คนที่เป็นเจ้าของวันเกิดครับ ขอโจทย์เนี่ยเขาให้เราเขียนคำศัพท์เติมลงในช่องว่างในบทสนทนาที่สมบูรณ์ และฝึกพูดสนทนากับคู่ของตัวเอง นี่คือบทสนทนาที่เขาให้มาครับ และคุณครูเติมคำตอบไว้ให้แล้ว คนหนึ่งนี่เป็นชื่อ A คนหนึ่งชื่อ B ในที่นี้เปรียบเทียบว่าสองคนนี้คุยกันนะครับ A บอกว่า Hi B Happy birthday สวัสดีคุณ B Happy birthday นะ คุณ B ก็บอกว่า Hello B thanks สวัสดี A ขอบคุณนะ A ก็บอกว่า Are you 13 today? Are you 13 today? วันนี้คุณอายุ 13 ปีแล้วใช่ไหมล่ะ B ก็บอกว่า No I'm not. ไม่นะ ไม่ใช่เลยไอ A ก็บอกเจ้า A ก็ถามต่อว่า How old are you? How old are you? B บอกว่า I am 12. I am 12 ผม 12 เอง A ก็ถามต่อว่า A ก็บอกว่า This is for you. This is for you. นี่สำหรับคุณเลยนะ ประโยคนี้หมายถึงว่า A เนี่ยกำลังอาจจะกำลังมอบของขวัญให้กับ B ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของวันเกิดนะครับ B บอก Wow thank you โอ้ ขอบคุณมาก ๆ เลย โอเค คลิปนี้คุณครูขอจบไว้ที่หน้า 68 นี้นะครับ ให้น้อง ๆ เขียนคำตอบตามเนื้อหาเหล่านี้เลย โอเค see you again later. Bye bye. แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ.